สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ ก็มาดูเขาต่อไฟเข้าที่นานะ ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ช่างก็เพิ่งกลับไปเมื่อเมื่อกี้นี่เอง เมื่อกี้นี่เองเป็นช่วงบ่ายๆ ก็ต่อแล้วเรียบร้อย จุดที่ต่อมาใน เอฟ ซี ก็คืออยู่ที่หลักๆ เอาไว้เลยก็คืออยู่ที่ด้านหลังศาลาพระพุทธเมตตาเขาบอกว่าเดี๋ยวไปติดต่อไฟฟ้า เดี๋ยวเขาก็เขาก็จะจ้ำไฟออกมาให้ ตอนนี้เราก็ เดินสายอะไรเรียบร้อยแล้วก็สบายละ รอให้ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามา ติดตั้งหม้อแล้วก็ต่อสายให้ เราก็สามารถที่จะใช้ไฟได้แบบ สบายแล้วทีนี้ไม่ต้องกังวลใจว่าเออเสาไฟมันเป็นไม้ ฝนตก แล้ว มันจะทำให้ไม้ผุแล้วไฟมันจะรั่วลงพื้นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเงี้ยตอนนี้ไม่นะเพราะว่าเสาไฟฟ้าของเราเนี่ยเป็นแบบ มาตรฐาน มาตรฐาน เสาไฟอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะก็คือเราเสียเงินใน เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าขอแบบ ขอแบบขอ ขอขยายแบบแบบไม่ได้เสียเงินแบบนั้นน่ะน่าจะนานแต่เนี่ยช่างที่เข้ามาทำเนี่ยก็เป็นเอกชนนะฮะเป็นเอกชนที่เข้ามาปักเสาไฟให้ พวกสับพวกอะไรพวกเนี้ยที่รับติดตั้งเสาไฟให้กับการไฟฟ้านะฮะ ก็ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็สบายใจขึ้นนะ เอฟ ซี ก็ เผื่อเราจะใช้ไฟ เข้าไปข้างในหรือว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยต่อไฟแสงสว่างอะไรพวกนี้มันก็ง่ายขึ้นแล้วโอเคสวยงามนะ เอฟ ซี สวยงาม สวยงามกว่าเสาไฟ ไม้ที่เราเคยใช้ บางจุดก็เป็นไม้ไผ่ มันก็ผุมันก็พังไปตามเวลาเนาะ เอฟ ซี เนาะ พอเห็นเขามาติดตั้งเสาไฟแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วเราก็เสียเงินไปจำนวนหนึ่งก็ทำให้คิดถึงตอนที่ ตอนที่เราไปอยู่จำปาดง เอ่อขอเท้าความไปนิดนึงแล้วกันนะ เอฟ ซี ตอนนั้นน่ะที่ไปซื้อที่ดินที่จำปาดงเนี่ย จริงๆแล้วคนที่เขาขายให้เราเนี่ย กึ่งในหน้านะ เขา บอกนะว่ามันมีไฟ แล้วถามว่ามันมีไฟจริงไหมมีมีนะ เอฟ ซี เขาก็ไปชี้ให้ดูอยู่ ว่าถ้าเราต้องการใช้ไฟเนี่ยมันจะมีเสาไฟที่อยู่ห่างไปประมาณสัก ระยะพอๆกันจาก ทางนู้นเนี่ยเข้ามา ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนี่แหละ ก็ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะผมผมก็คิดว่ามันจ้ำจากข้างหน้ามาได้เลยนะฮะมันมีเสาไฟแต่หน้าด้านหน้าน่ะมันคือเสาไฟฟ้าแรงสูง ผมมารู้ทีหลังนะ ผมมาเข้าใจทีหลัง แต่ตอนซื้อเนี่ยยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ เขาก็ชี้ให้ดูว่าเสาไฟจุดสุดท้ายเนี่ยที่เป็นแรงต่ำอยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าแรงต่ำแรงสูงเป็นเป็นยังไง แต่พอจะใช้จริงๆเนี่ยเราต้องไปจ้ำจากจุดที่อยู่ใกล้ๆนู่นละ มี เอฟ ซี เข้ามาทักท้วงนะว่าถ้าหากว่า ไฟที่เราเดินมาเนี่ยมันไกลมากเนี่ย มันมันอาจจะตกได้ ไฟมันอาจจะตกได้แล้วทีเนี้ย ยูทูบเบอร์ผม แล้วก็หลายๆคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยต่างคนก็มีแอร์มีไฟ มีอินเทอร์เน็ตมีหลายๆอย่าง มันไม่พอแน่นอน เราถึงตกลงกันว่าเออเดี๋ยวเราต้องหาหม้อแปลงไฟฟ้ามาใช้ก็ถึงได้หาหม้อแปลงมาใช้นะฮะตอนนั้นก็ถือว่าลงทุนไป เยอะพอสมควรนะฮะก็ร่วมๆกันผมผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องใช้ก็เลยได้ ออกไปส่วนหนึ่งก็ก็เยอะพอสมควรนะฮะก็เยอะพอสมควรก็คือเราต้องใช้ไงเราใช้เราก็ต้องออกอยู่แล้วอันนี้เป็นปกติ แต่ทีนี้เนี่ย มันก็มี อยู่อยู่เรื่องหนึ่งที่ผมก็คิด คือช่วงหลังๆมาเนี่ยอันนี้ก็เล่าสู่ เอ เอฟ ซี ฟังเนาะ ว่าบางทีในเรื่อง ที่ดินตรงนั้นน่ะมันก็มีมูลค่าขึ้นนะฮะมันก็มีมูลค่าขึ้น ก็มีชาวบ้านที่ผมรู้จักบางคนใน เอฟ ซี ในโซนนั้นแหละในโซนนั้นเนี่ยบางทีเขาก็ อยากจะขายที่ดินผมก็ถามว่าประมาณเท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่เพื่อนก็บอกราคามา คือการการ การถามสิทธิ์ถามเรื่องราคาเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วแหละนะฮะมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่ทุกคนจะบอกได้ว่าฉันต้องการราคานั้นราคานี้อะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีผมฟังราคาแล้วก็ถือว่าราคาก็สูงพอสมควร สูงจน เอ่ออย่างผมเนี่ยผม ที่ดินของผมเนี่ยมันมี หม้อแปลงเนาะมีแปลงแล้วก็มีถนน ทำถนนด้วย แล้วก็ทำหลายอย่าง ไฟก็มีแล้วก็ คือ เราก็มีส่วนในการโปรโมทพื้นที่เนาะเอาตรงๆในโปรโมทพื้นที่ ราคาที่เราได้น่ะยังไม่ได้ ยังไม่เท่ากับที่ ชาวบ้านท่านนั้นน่ะเขาอยากได้เลยนะฮะมันมีช่วงหนึ่งผมก็สอบถามเขาว่า ราคาประมาณเท่าไหร่เงี้ยหรือบางคนเขาก็บางคนเขาก็มาถามขายผมก็มี เขาก็บอกราคาที่เขาอยากได้ แต่สิ่งที่แต่ราคาที่เขาบอกเนี่ยคือมันเป็นราคาของที่นาเปล่าๆไฟก็ไม่มีถนนก็ไม่มีแล้ว คนก็ไม่รู้จักที่นาตรงนั้นด้วยนะ ผมก็เลย ผมก็เลยคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ คือจริงๆแล้วราคาเนี่ย มันควรจะ สอดคล้องกันกับพื้นที่จริงอยู่มันมีคนที่มันมันได้ราคาขึ้นมาราคามันดูเหมือนจะขึ้นมาแต่ถ้าถ้าว่าเราดูแล้วว่า เอ่อสาธารณูปโภคอะไรของเราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเงี้ยราคามันก็ไม่น่าจะสูงมากอะไรประมาณเนี้ย สัพเพเหระใน เอฟ ซี ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผม ประสบมา ตอนที่อยู่จำปาดงแต่ไม่ได้บอกว่าเขา เรียกราคาสูงเกินไปหรืออะไรนะแต่ว่า ผมมองว่าบางทีการที่ชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเนี่ยเขา ต้องการราคาในประมาณหนึ่งเนี่ย ผมประเมินแล้วกลับกลายว่าราคาที่เขาต้องการเนี่ยมันสูงกว่า ราคาที่ผม จ่ายไปในพื้นที่ของผมอีกนะฮะ สัพเพเหระวันนี้ก็มาดู มาดู ความคืบหน้าของเสาไฟใน เอฟ ซี ว่า เป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็คือจบแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปแจ้งการไฟฟ้าให้เขามาติดตั้งหม้อ จำเข้า จำเข้าบ้านนะฮะแล้วเราก็ใช้ไฟได้อย่างสบายส่วนเสาไฟไม้เนี่ยก็คงได้รื้อออก ได้รื้อออกนะฮะแล้วก็ มันก็จะเป็น พื้นที่ที่มันสวยงามขึ้นดูเจริญขึ้น เดี๋ยวจะไปหาพวก ไฟฟ้าส่องสว่างถนนมา มาติดนะฮะอาจจะต้องไปถามการไฟฟ้าก่อนว่า ถ้าเรามีโซลาร์เซลล์เนี่ยเราพอที่จะห้อยได้ไหมนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ในในพื้นที่ ตรงถนนที่ติดของเราเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY สวัสดีครับ เฮ้ยจับมือกันแล้วนี่
โอ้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 ตาตาลูกค่อย โอ้โอ้ตาตาลูกค่อย โอ้จะทำน้องสิลูก
อ๋อจะให้น้อง
ทำน้อง
จะให้น้องกัดด้วย
ก็ให้น้องชิมอ่ะ
อืม เฮ้ยโชว์พุงทั้งคู่เลย มังกรก็จะชอบดูแต่ รูปใน เอฟ ซี เนี่ย เขาจะชอบมองใน เอฟ ซี นี่ พญานาคเนี่ย อืม
อ๋อ
นี่
เอ้ย จะจะอะจะเอ๋อะจะเอ๋ อะจะเอ๋ ยิ้มนะ แต่ก่อนก่อนเขาจะหน้านิ่งนะคะเดี๋ยวนี้คือหยอกแล้วก็ยิ้มแต่ก่อนหยอกแล้วหน้านิ่ง ไม่รู้จะหยอกยังไง <laughs> เดี๋ยวนี้
มังกร
เดี๋ยวนี้หยอกแล้วยิ้ม
จ๊ะเอ๋
จะ อะจะเอ๋ อะจะเอ๋ เอ๋ลูก เอ๋
เออ เอ๋
จะเอ๋
ชอบมองรูป
จะเอ๋
พญานาคเกี้ยวใน เอฟ ซี
มีสีสี
อาจจะเป็นเพราะมีหลายสีก็ได้ เพราะอาจจะเป็นรูปรูปภาพรูปเดียวที่มีอยู่ในบ้าน
มีรูปหมาไม่เอามาติดใกล้
เอ๊มิเกล
ๆอื
มิเกลก็ยิ้มเก่งนะคะใช่ไหม
ม เกลยิ้มเก่งมาตั้งนานแล้ว
มิเกลติ๊นิง
เกลยิ้มเก่งมาตั้งนาน
มิเกลยิ้มเก่งนะคะ
เว้ยมันปากเลย
เกลยิ้มเก่งนะคะ
ค่ะ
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 มิเกล
เนี่ยถ้าตรงนี้มีหนวดนะเหมือนพี่เลยเนี่ย
อืมมิเกลคะ
<laughs> แต่ผู้หญิงไม่มีหนวด
มิเกลคะ
ค่ะ ค่ะ บริการทำเล็บเคลื่อนที่ค่ะ คุณได้รับสิทธิ์นั้นหรือ นี่แน่ ค่ะอ่ะทำไมมันดับล่ะลูก หืม เครื่องเล่นดับมันจะจะทำได้ไหม
อ๋อมิเกลชอบเสียงเหรอ
ใช่เปิด
ต้องมีเสียง
ต้องมีสิ่ง สิ่งหลอกล่อ
เอ๊ะ หนาวลูกหนาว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  อ๋อต้องมีสิ่งหลอกล่อ
ใช่ต้องมีสิ่งหลอก
นี่เป็นเครื่องตัดเล็บนะฮะ
เจียเล็บ
ตัดแบบไม่ตัดเขาเรียกว่าขัดเล็บ
เจียเล็บ
เจียเล็บ